รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ THE IDOL คนบันดาลใจครับ เช่นเคยนะครับ เราจะมาทำหน้าที่ขับเคลื่อนความฝัน แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม ซึ่งในค่ำคืนนี้ครับไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเรานั้น เป็นแพทย์หญิงที่ก่อตั้งผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ากิฟฟารีนขึ้นมาในเมืองไทยครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หลาย ๆ คนคงไม่มีใครไม่รู้จักผลิตภัณฑ์นี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ยังมีหลายคนครับที่ยังสงสัยว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วธุรกิจประเภทนี้เขาทำกันอย่างไร แล้วจริง ๆ แล้วเขาไปได้แนวคิดนี้มาจากไหน เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เป็นคนก่อตั้งผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนขึ้นมาครับ แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ Air LG Inverter ยิ่งเงียบ ยิ่งประหยัด ยิ่งน่าลงทุน
เมื่อชีวิตถึงจุดหนึ่งที่มันเป็นถึงทางตันเนี่ยพี่จะสู้ ชีวิตเป็นของเราอ่ะมันก็แค่ชีวิตเดียวถ้าเราไม่เชื่อตัวเราเองแล้วเราจะเชื่อใคร ถ้าเผื่อพี่เนี่ยเคยสร้างแบรนด์ที่1และประสบความสำเร็จด้วยตัวของพี่พี่ต้องสร้างแบรนด์ที่2ให้เกิดได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์นะครับ
ค่ะ
หรือว่าอีกชื่อหนึงเรียกว่าคุณหมอต้อยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
จริง ๆ แล้วสามารถบอกได้ไหมครับว่าคุณหมอต้อยเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟารีน
จริงๆถ้าพูดถึงในด้านของนิตินัยนะคะก็จะมีพี่กับน้องชายค่ะคุณหมอจักรพงศ์นะคะสองคนก็คือหุ้นส่วนของบริษัทกิฟฟารีนเองเนี่ยอาจจะได้ชื่อว่าเป็นขายตรงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นขายตรงที่ต้องเรียกว่าพัฒนารูปแบบที่ทำให้คนไทยมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นเจ้าของจริงๆซึ่งมีบริษัทเดียวในโลกนะคะบริษัท
ครับ ครับ นะครับ ในโลกเลยเหรอครับ
ขายตรงอื่นจะไม่ได้ใช้วิธีการนี้เลย
คุณหมอต้อยโตมายังไงครับเด็ก
โตมายังไงเหรอคะคุณแม่เป็นครูคุณพ่อเป็นทหารอากาศ
ๆ ครับ
แล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นคนชั้นกลางที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่เผอิญว่าได้ไปเรียนในโรงเรียนที่ลูกคนรวยเขาเรียนกันคือพี่ได้มาแต่
โรงเรียนอะไรครับ อ่าครับ
นะคะที่โรงเรียนเนี่ยทำให้พี่มีความรู้สึกว่าพี่รู้จักรุ่นพี่รุ่นเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นเจ้าของสินค้าตระกูลที่แบรนด์ดังๆพี่ก็มีความรู้สึกว่าเขามีความมั่นคงจริงๆนะทุกๆวินาทีเนี่ยมันเหมือนกับมีเงินไหลเข้ามาหากระปุกออมสินของครอบครัวของเขาตลอดไป
ครับ
จนชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนมันคือความมั่นคงใช่ไหม
เพราะยังไงคนก็ต้องบริโภคของบริโภคสินค้าแล้วตอนนั้นพี่ต้อยคิดยังไงครับเฮ้ยบ้านเราไม่ได้ทำธุรกิจเราอยากทำโตขึ้นเราทำธุรกิจเหมือนพ่อแม่เพื่อนดีกว่าอะไร
ใช่ ไม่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  ไม่ไม่พี่อยากเป็นหมอ
เอาอยากเป็นคุณหมอ
พี่ไม่สนใจอะไรเรื่องที่ว่ามันเป็นแค่ concept หรือมันเป็นแค่ความรู้ที่เข้ามาในใจ พี่ก็สอบเข้าคณะแพทยศาสตร์จุฬา
ครับ
นะคะก็เรียนหมอไป6 ปีด้วยความสุขไม่ได้คิดเรื่องธุรกิจเลยก็อยู่จุฬามีความสุขดีพอจบแล้วก็ต้องเลือกเฉพาะทาง
ครับ
ตอนนั้นก็ชอบอยู่2อย่างเท่ากันเลยคือชอบสูตินรีเวชแล้วพี่ก็ชอบผิวหนังหรือ
ครับ
skin แต่ในที่สุดมันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
แล้วเลือกอะไรครับ
เลือกสูตินรีเวช พี่อยากเรียนผิวหนังด้วยไม่ใช่ไม่อยากเรียนเพราะฉะนั้นความที่อยากเรียนค้างอยู่ในใจเนี่ยถึงแม้ว่าจะเรียนสูเนี่ยก็เอาหนังสือที่เกี่ยวกับผิวหนังตำราผิวหนังเนี่ยมาดู
อืม ครับ ครับ
แล้วพี่ก็มีรุ่นพี่ที่เคารพนับถือเนี่ยเป็นคุณหมอผิวหนังตอนสมัยนู้นเนี่ยยังเป็นนักศึกษาแพทย์ตอนเย็นๆพี่เขารักษาคนไข้ก็ขอเข้าไปดูด้วย พี่เขารักษาคนไข้ยังไงหน้าอย่างนี้พี่เขาดูยังไงหน้าอย่างนี้พี่เขาให้ยาอะไรอย่างเงี้ยดูจนต้องเรียกว่าในแง่ของทักษะละเก่งอะ พอจบแล้วก็ไปเป็นหมอสูช่วงนั้นก็แต่งงานกับคุณหมอด้วยกันนะคะ
ครับ
เราก็เปิดคลินิกเล็กๆเราก็มีการเปิดแผนกเล็กๆรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องหน้าตาแล้วเราก็ใช้ห้องแลบเล็กๆที่ทำในบ้านเนี่ยนะคะผลิตไอ้ตัวเวชสำอางที่ใช้สำหรับคลินิกของเราเองตอนนั้นก็มีครีมกันแดดที่กันทั้งรังสี
ครับ
A และกันทั้งรังสี B เก๋มากเพราะยังไม่มียี่ห้ออื่นมีนะคะตอนแรกยังไม่ได้ทำเป็นขายตรงนะคะรักษาคนไข้ที่คลินิกก่อนนี่คนไข้ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
คนไข้ก็เชียร์หมอทำออกมาเป็นยี่ห้อของตัวเองสิคะแล้วไปวางตามร้านเนี่ยตอนนั้นเขาก็มีด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์นี่อะไรเงี้ยแต่ของคุณหมอเนี่ยดีนะใช้แล้วดีจนกระทั่งไอ้ความรู้สึกไม่เคยอยากเป็นเจ้าของกิจการเลยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมา
ครับ
ว่าแล้วก็เตรียมตัวอย่างดีเลยไปขอนัดคุยกับห้างด้วยความหวังว่าเราน่าจะมีสิทธิ์นะเพราะว่า Product เราดีแล้วคนไข้เราก็เยอะแต่ปรากฏว่าพอคุยกับห้างแล้วเนี่ยมันก็เลยรู้ว่าทำไม่ได้
ทำไมอะครับ
บอกว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่เครื่องสำอางแบรนด์ไทยจะเกิดได้ถ้าคุณเอามาวางเฉยๆมันก็ขี้ฝุ่นจับอ่ะ
ครับ
จ้างให้มันก็ขายไม่ออกคุณต้องมีเงินโฆษณาสัก10 ล้านเพราะว่าคนไทยเขาจะไม่ใช้ของ no name อ่ะคุณไปหาเงินมาลงทุนก่อนนะคะ
แล้วทำยังไงอะครับ
ซึ่งพี่เสียใจที่ไม่มีตังค์เลยตอนนั้นนะ จนกระทั่งอีกปีหนึ่งถัดมาเนี่ยก็มีคนมาบอกว่าคุณหมอไปดูขายตรงหลายชั้นไหม MLM Multi Level Marketing เขากำลังชวนคนเนี่ยมาขายนมผึ้งแล้วก็บอกนมผึ้งมันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้แล้วก็ชวนเรามาช่วยเขาขายนมผึ้งแล้วก็ไปชวนเพื่อนมาขายนมผึ้งถ้าเพื่อนขายได้เท่าไหร่คุณก็จะได้เงินจากที่เพื่อนขายด้วยเนาะพี่ก็ฟัง
คืออะไร ครับ เออแค่
concept มาเราก็ตัดสินใจเปิดบริษัทขายตรงบริษัทแรกซึ่งก็ไม่ใช่กิฟฟารีนนะคะแต่เป็นบริษัทที่เราก็ขายเวชสำอางแล้วต่อมาเราก็มีโรงงานที่ผลิตไอ้นั่นไอ้นี่มากขึ้นเรื่อยๆ2 ปีแรกเนี่ยพี่ต้องยอมรับว่าพี่เริ่มธุรกิจแบบพี่ไม่รู้อะไรเลยคุณเปอร์แต่
ครับ
พี่ขายดีจนพี่นึกไม่ถึง พี่อยู่บริษัทแรกมา 9 ปีนะคะเงินไหลมาแบบถล่มทลาย
ครับ
เราไม่เคยคิดว่าในชีวิตเราจะได้จับเงินมากขนาดนั้น 9 ปีแรกเนี่ยถ้าถามถึงรายได้มันก็คือไหลมาเทมา แต่ว่าถามว่ามันจะมีปัญหาต่อไปไหมมีแน่ๆ
ครับ
มีแน่ๆเพราะว่าถ้าแก้ปัญหา 3 เรื่องไม่ได้เนี่ยจะยุ่งมาก
คือเรื่องอะไรบ้างครับ
1. คนไทยยังไม่ค่อยเชื่อสินค้าไทย
อืม
เนี่ยต้องเรียกว่าตอนจะเปิดกิฟฟารีนคิดเลยว่าเรื่องนี้จะแก้ไม่ได้ไม่มีทางเกิด
ครับ
2เนี่ยคนไทยเนี่ยจะมองว่าสินค้าขายตรงเป็นของไม่ดี
อืม
แพง คุณภาพต่ำเพื่อจะเอาเงินมาให้นักขาย
ครับ ครับ
3เนี่ยคนไทยไม่ชอบเดินขายของอะ
อืม
3ข้อเนี่ยถ้าแก้ไม่ได้พี่ก็เปิดบริษัทใหม่ก็อยู่ไม่ได้ ถ้ารองผู้ว่าแบงค์ชาติหนูอยากขอคำแนะนำก็อยากจะทำบริษัทขายตรงอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยจะเปิดในอีก 4-5 เดือนข้างหน้านี่แหละท่านก็มองหน้าพี่แบบมองแบบจ้องเลยนะหมอตั้งสติให้ดีนะปีหน้าเศรษฐกิจประเทศไทยจะแย่เก็บเงินเอาไว้เลี้ยงลูกดีกว่า